ธีการ ปรับกระจก กระจกจะอยู่ปุ่มนี้ อันนี้มันจะอยู่ตรงกลางก็หมุนไปทาง ข้างขวาก่อน อันนี้คือเราจะปรับด้านนี้ ด้านขวา แล้วเราก็โยก โยกไปด้านซ้าย โยกด้านขวา โยกไปด้านหน้า โยกไปด้านหลัง นะ อันนี้คือโยกด้านขวา เดี๋ยวดูโยกด้านขวา ดันไปทางขวา มันก็จะบานออก ดันมาทางซ้าย มันก็จะหุบเข้า ดันไปข้างหน้า ดันไปข้างหน้าด้านนี้นะ ดันไปข้างหน้าปุ๊บ อ่า มันก็จะยกขึ้น ดึงมาข้างหลัง กระจกก็จะ ก้ม อ่า กดลง ก็ปรับเอา โยกหน้าโยกหลังโยกซ้ายโยกขวา ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วก็มาหมุนให้มันมาอยู่ตรงกลางปุ๊บ อันนี้ก็คือหยุด ปิดละ ถ้าเราต้องการที่จะปรับกระจกทางด้าน ซ้ายตรงโน้น เราก็หมุนปุ่มก่อนมาด้านซ้ายปุ๊บหมุน แล้วเราก็โยกขึ้น โยกลง โยกซ้าย โยกขวา เราก็ดูตรงโน้น เราก็แล้วแต่เราจะเอาตรงไหน นี่โยก โยกมาด้านซ้าย โยกขึ้นบน เงยขึ้น โยกข้างล่าง กดลง โยก โยกไปนี่ อ่ะ ปรับได้เสร็จ ปรับเสร็จปุ๊บ เราก็มาหมุนกดปุ๊บ เดี๋ยวนี้ก็จบ อันนี้คือวิธีการปรับกระจกด้านข้าง วิธีการพับกระจกนี่ ปุ่มพับกระจกอยู่ตรงนี้ ถ้า ถ้าเรากดปุ๊บ ถ้าเรากดปุ่ม กดปุ๊บ กระจกก็จะพับ ปุ่มข้างๆมัน ปุ่มข้างๆมันนี้ก็คือ เอากระจกออกปุ๊บกด อ่า นี่ แค่นี้